สบายดีเนาะ มื้อนี้สิมายำอันไส้ตันเนาะ ไส้ตัน มักเล่นหอมบัวใหญ่ซอยสามอย่าง ก่อนอื่นก่อนเนาะ เครื่องปรุงมักเผ็ด มักกระเทียม เกลือหน่อยหนึ่ง น้ำตาล ส้มบวง ส้มหวาน ผงมหัศจรรย์ ปลายบวง บ่แม่นปลายได้หลายเติบ วันนี้ก็ตำเนาะ ยำต้องเผ็ดๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอเหล้าขอเบียร์นี่ซับเลย ของแก้ม ถึงใจขนาด น้อยหอมปะนี่ เอาประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ปรุง ปรุงกะบ่มีหยัง น้ำปลา น้ำปลานี่กะบ่ได้เด้อ ซีมเอา เอาประเอาประมาณบวงหนึ่งก่อน เพราะว่าเขาใส่อันเกลือแล้ว จะได้ไม่ที่ไปบ้านเกิน แล้วก็ซอสมะเผ็ด ถ้าบ่มีซอสมะเผ็ดก็ซอสมะเล่นเด้อพี่น้อง โอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ ลงหลายโพด วันนี้ก็มักนาว ส้มหวาน เผ็ดส้มหวานเนาะ โอ้ย ขนาดบ่ทันแล้วนี่รู้สึกแซ่บแล้วเด่น อืม สีสัน สีน้ำก่อนเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้ยำแบบลาวๆเด้อ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง จาง ก็บ่หวานเนาะ มันต้องออกหวานๆ ถึงอีกบวงหนึ่ง ขั้นตอนนี้โคเลเข้ากัน แซ่บละพี่น้อง บัดนี้ก็ใส่ตันกับมักเล่นหอมบัวใหญ่ ลงไป นี่คือยำใส่ครกเนาะนี่เนาะ โอ้ตาแซ่บ ยำปลาหมึก ยำกุ้ง ยำหอย หยังใส่สูตรนี้ก็ได้เด้อ แซ่บคือกันหมด อันนี้มันสูตรของ อันนี้ก็หอมลงเลยเนาะ บ่เว้าหลาย นี่ โอ้ย หอม กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว ยำไข่นี่แซ่บเลยเด้อยำไข่นี่ เด้พี่น้องแล้วยำไส้ตัน ชิมก่อน อืม ออกส้มหวาน ว่าแซ่บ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  ลองให้กินมื้อเด้อพี่น้องยำไส้ตันยำปลาหมึกแห้งแซ่บยำปลาหมึกนี่ยำแบบนี้ ยำแบบบ้านๆบ้านนอกเฮาบ่มีหยังใส่หลายก็ใส่แต่ส่ำนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจสำหรับผู้ที่ กดเข้ามาเบิ่งคลิปและกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี